สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าที่มีพร้อมส่งวันนี้นำคอลเลกชัน Serena มาฝากกันค่ะ Serena รุ่นนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีนะคะ แต่คลิปนี้นำตัวลายสีซึ่ง signature ของแบรนด์เนี่ยมาอัปเดตให้ชมกันว่ามีสีไหนบ้างที่มีพร้อมส่งนะคะ ลายสี ทุกคนเห็นก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์ของ Coach Outlet ส่วนสี อื่นๆ ทางพี่แอได้อัปเดตไว้ในคลิป ต่างๆ ไว้หลากหลายคลิปมากๆแล้วนะคะ เปรียบเทียบทั้งตัวมินิ Serena และก็ตัว Serena สามารถหาดูกันได้นะคะ ในช่องกระเป๋าจาก USA วันนี้นำตัวลายสีเข้ม อีกสีหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นสีที่หายากแล้ว เป็นคลาสสิกตลอดกาลไม่ว่า Coach Outlet จะนำ หรือว่าผลิตสินค้ารุ่นไหนมาก็จะมีลายสีเข้ม เป็นตัวเด่นตัวชูโรง ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะ Serena ลายสีเข้ม ฟังก์ชันการใช้งานอย่างที่บอกค่ะ ตอบโจทย์ให้กับสาวๆนะคะ ใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ shoulder bag ได้ สายยาวถอดและก็ปรับระดับได้ ตัวซิปแยกฟังก์ชันการใช้งานออกมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ มีซิปอยู่ด้วยกัน 2 ซิป เผื่อเพื่อนๆถูกใจนะคะ อยากได้กระเป๋า ใหม่ๆ สักใบหนึ่งค่ะ ลองพิจารณาดูค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ